สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาชวนเพื่อนๆปลูกสะระแหน่กันค่ะ ปลูกแบบง่ายๆลงในกระถางนะคะ เก็บไว้กินไว้ใช้นะคะ ที่เราเห็นบ่อยๆนะคะ สะระแหน่ก็จะอยู่ใน เอ่อเมนูลาบใช่ไหมคะ แล้วก็เอามาทำชา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็สามารถมีชามิ้นท์นะคะ หรือชาสะระแหน่ของเราเนี่ยแหละค่ะ กินเองที่บ้านง่ายๆ โดยที่เราไม่ต้องกังวลเรื่องสารเคมีใดๆที่มาจากที่มันจะตกค้างมากับใบของสะระแหน่เลยนะคะ
ตรงนี้ก็ใบใหญ่เลยนะคะ นี่ใบเล็กนิดเดียวเดี๋ยวต้นน่าจะแก่มากแล้วเดี๋ยวจะมาค่อยมาเคลียร์ กระถางนี้นะคะ ส่วนนี้ก็สตรอเบอรี่ ไหลออกมาเต็มเลยค่ะ จากต้นแม่นี่นะคะ เดี๋ยวก็มาเคลียร์เหมือนกัน
สะระแหน่หรือมินท์นะคะ ปลูกเท่าไหร่ก็ไม่พอใช้ค่ะ เพราะว่าเวลาเอาไปใส่ลาบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะชอบเอาไปใส่เยอะๆเลยค่ะ ชอบให้มัน เยอะๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญบางทีก็เอาเด็ดเอาไปทำผสมในเครื่องดื่มต่างๆ มันก็ทำให้เราสดชื่นด้วยนะคะ สะระแหน่นะคะ ปลูกไม่ได้ยากอะไรนะคะ มีพื้นที่ไม่มากก็สามารถปลูกได้นะคะ ด้วยวิธีปักชำง่ายๆของเราเลยค่ะ อย่างในรูปนะคะ ก็จะเป็นสะระแหน่ที่มาปลูกในกระถางของกุหลาบนะคะ ก็เป็นการช่วยคลุมดินหน้าดินให้กับกุหลาบไปในตัวค่ะ
สะระแหน่ค่ะ อยู่ที่กระถางกุหลาบ ดีมากเลย เดี๋ยวจะมาเก็บไปทำกับข้าวนะคะ ก็จะเก็บเสร็จแล้วเดี๋ยวเราชำต่อ สวยๆนะหอมมาก
สะระแหน่นะคะ ยิ่งตัดก็ยิ่งโตนะคะ ก็ยิ่งแตกยอดไปเรื่อยๆนะคะ ก็จะคล้ายๆกับผักอื่นๆของเราอะค่ะ ถ้าไม่ได้กินแล้วปล่อยเอาไว้แล้วเนี่ย ก็ยังไงก็หมั่นมาเด็ดมาตัดนะคะ เพื่อให้ต้นไม่โทรมจนเกินไปนะคะ แล้วกิ่งก้านที่เราเด็ดกินเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือที่ซื้อจากตลาดก็ได้นะคะ เด็ดใบเสร็จก็เอากิ่งอันนั้นเนี่ยนะคะ ก้านอันนั้นนะคะ มาแช่น้ำเอาไว้ค่ะ
นี่เป็นสะระแหน่ที่เด็ดมาเมื่อวานนะคะ แล้วก็แบ่งไปทำกับข้าวแล้วนะคะ ทำเสร็จแล้วก็แช่ไว้ค่ะ แล้วก็ ตรงนี้ ก็คือกระถางที่เดี๋ยวเราจะใช้ปลูกนะคะ รองก้นด้วยกาบมะพร้าว แล้วก็เป็นดิน ดินหมักของเราผสมกับมูลไส้เดือน นะคะ ก็ เอาตอนนอนนะคะ เอาลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ กิ่ง จะปักนี้ก็ได้นะคะ แต่ว่ารากมันจะออกตามข้อตาตรงนี้ค่ะ ก็ ลงไปเลย ปักอย่างนี้ก็ได้นะ นี่นะคะ ถ้ามันเป็นแบบนี้นะคะ ก็จะวางนอนลงไปอย่างนี้เลย นี่ค่ะ เล็กๆน้อยๆก็ใส่ๆไปนะคะ ทีนี้ก้านเล็กๆมันก็จะอาจจะไม่ค่อยติด แต่ก็มีแล้วเราก็ใส่ไปค่ะ อันนี้ไม่ใช่ อันนี้จริงจุฉ่าย แช่ไว้ค่อยไปหาที่ลง เดี๋ยวก็หา เป็นอะไรมาใส่ เดี๋ยวค่อยเอาดินพวกใส่หน้า ใส่ไปก่อน ปลูกไปก่อน ก็ประมาณนี้นะคะ ก็พอแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ติด อืม อันนี้ไตรโคเดอร์มานะคะ ใส่ลงไปหน่อยแล้วกัน ก็ ดินคนอื่น เก่าๆ
ดินที่มาโปะข้างหน้าเพิ่มเติมตรงนี้นะคะ เป็นดินเก่าที่ปลูกพวกแคคตัส เอ่อ อากาเว่อะไรพวกอย่างเงี้ย แล้วก็ต้นไม้อื่นๆนะคะ มันก็เลยจะมีอาจจะเหมือนกับมีเศษหินภูเขาไฟ หรืออื่นๆเนี่ยผสมอยู่ด้วยนะคะ ไม่ใช่ดินหมักล้วนๆเหมือนก่อนหน้านะคะ คือเอาดินเก่าที่ไม่ได้โทรมจนเกินไปอะค่ะ เอาไปตากแดดจัดๆเนี่ยสัก สามสี่ วันหรืออาทิตย์หนึ่งนะคะ คลุกไปคลุกมาแล้วก็เอามาใส่ปุ๋ยหมักเพิ่มนิดนึง หรือว่าใส่ปุ๋ยมูลไส้เดือนนะคะเพิ่ม แล้วก็เอามาปลูกใหม่ได้นะ ถ้าดินเก่านะคะมีสภาพที่โทรมมากๆ อย่างที่เรามาปลูกต้นไม้อะไรอื่นๆไปแล้วนะคะ เราก็อาจจะตากแดด แล้วก็หมักคู่กับพวกปุ๋ยไว้อีกสักระยะหนึ่งเพื่อให้ สภาพของดินเนี่ยอุดมสมบูรณ์กลับฟื้นขึ้นมาใหม่อีกครั้งนะคะ
เดี๋ยวขวดนี้สงสัยได้ไปปลูกที่อื่นต่อ เอามาแจมตรงนี้ซะหน่อย
อันนี้เป็นกระถางที่ชำเมื่อสักครู่นี้นะคะ จริงๆก็ชำไปก่อนหน้านี้หลายอันแล้วนะคะ อันนี้เป็นกระถางที่ชำเสร็จเรียบร้อยนะคะ ชำสะระแหน่ก็ทำได้หลายวิธีนะคะ แต่อันนี้เป็นการชำแล้วก็ใส่ลงไปในกระถางที่เราปลูกเลย ดินที่ใช้ก็จะเป็นดินค่อนข้างร่วนนะคะ ระบายน้ำได้ดีค่ะ วิธีปักกิ่งลงไปนะคะ ก็ปักแบบง่ายๆค่ะ เสียบลงไปได้เลยนะคะ แต่วิธีที่ทำให้มันโตได้ดีนะคะ ก็คือให้เสียบเป็นแนวแบบทะแยงหรือแนวนอนนะคะ เสียบแนวนอนอาจจะทำให้เหมือนมีพื้นที่เขา ออกรากเยอะขึ้นหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะ แต่เหมือนความรู้สึกว่าแบบมันขึ้นได้ดีกว่านะคะ แต่ปักตรงๆก็ได้นะคะ ไม่ได้ผิดอะไรค่ะ ขนาดความยาวของก้านหรือกิ่งที่เอามาปักชำนะคะ ไม่จำเป็นต้องใช้ยาวมากนะคะ แต่บางครั้งเราก็ขี้เกียจก็เลยใส่มันไปทั้งก้านเลยนะคะ จริงๆใช้แค่ประมาณ สอง นิ้วก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องไปวางสะระแหน่ในที่แดดจัดนะคะ แต่จากประสบการณ์ส่วนตัวแล้วเนี่ย ถ้าตรงที่แดดจัดยิ่งแบบโดนเกือบทั้งวันเนี่ยนะคะ สะระแหน่ที่ที่ปลูกมักจะไม่ค่อยสวยอะค่ะ แต่ถ้าแบบปลูกไว้ใต้ต้นไม้หรือว่าโดนแค่แดดช่วงเช้าเนี่ย สะระแหน่จะสวย ใบใหญ่สวยเลยนะคะ อันนี้คือสะระแหน่ที่เราตัดมานะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็เด็ดใบเอาไปทำอาหาร แล้วก็จะเหลือส่วนที่เป็นก้านใช่ไหมคะ เราก็ไปแช่น้ำค่ะ ถ้าแช่นานสัก สองสาม วันเนี่ยก็อาจจะมีรากโผล่มานะคะ แต่รากไม่โผล่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็ไปปักได้เลยค่ะ ช่วงนี้นะคะฝนตกทุกวันเลยค่ะ ทั้งๆที่เป็นหน้าร้อนนะคะ ต้นขมิ้นนะคะ อันนี้ขึ้นมาเองนะคะ คือตอนนั้นนะขุดเอาหัวไว้แล้ว แล้วก็ทิ้งๆขว้างๆเอาไว้ในกระถางอะค่ะ คือจริงๆกะจะไปปลูกต่อที่ดีๆ หรือที่ที่เรายังหมักดินไว้ไม่เสร็จนะคะ ฝนมาได้ประมาณ เกือบเดือนค่ะ ต้นก็งอกมาเรียบร้อยเลยนะคะ ส่วนสะระแหน่ที่ปลูกนะคะ ก็ประมาณ สองสาม วันยอดก็เริ่มตั้งแล้วนะคะ ก็อาจจะเป็นเพราะว่าดินมีความชื้นค่อนข้างสูง แล้วเราก็ไม่ได้รดต้นไม้ รดให้ดินมันแฉะจนเกินไป ก็เลยกลายเป็นการกระตุ้นให้รากเขาออกได้เร็วขึ้นนะคะ สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ